สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกไม้น่ารักน่ารักกันนะคะ วิธีทำง่ายมากด้วยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ต้นด้วยการนำหลอดขนาด 6 มิลมานะคะ ตัดที่ความยาว 4 เซนค่ะ พับมันนิดนึงนะคะ ประมาณ 1 เซนนะคะ แบบนี้ ให้เกิดรอย แบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ ตัดไปให้แหลม ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปมาทำดอกกันค่ะ นำหลอดมา ตัดที่ความยาว 4 เซนครึ่งจำนวน 3 ชิ้นนะคะ พับให้เกิดรอยเหมือนเดิมค่ะ ประมาณ 1 เซนนะคะ ถึงรอยแล้วก็หักออก แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดตรงนี้เลยนะคะ ทำอีก 2 อันที่เหลือเหมือนกันค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็นำไม้เลื่อย ดัดแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เห็นนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็นำกลีบดอกที่ทำได้นะคะ ม้วนด้านล่างแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในกลีบเลี้ยงที่เราทำไว้ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ กลางออกจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ นำคัตเติ้ลบัดมานะคะ ตัดครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้ว นำก้านลวดสำเร็จมา พับครึ่งค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องตัดบัตรแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็นำดอกที่เราทำไว้ค่ะ จัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมทรงกรวย แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็สอด ก้านของคัตเติ้ลบัดลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใส่กาวไปเลยค่ะ ก็ค่อยๆดึงคัตเติ้ลบัดลงไป แบบนี้ค่ะ รอให้กาวแห้งนะคะ กาวแห้งแล้วเราก็จะได้ดอกไม้น่ารักน่ารักแล้วเห็นไหมคะ ง่ายด้วยนะคะ ต่อไปพักไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำใบกันนะคะ นำหลอดมาค่ะ มานะคะ วาดเป็นรูปใบค่ะ แบบนี้ นำลวดสำเร็จมานะคะ ตัดพอประมาณค่ะ กะเอา ประมาณนี้ วางทาบไปบนใบนะคะ แปะด้วยเทปใสค่ะ แค่นี้ก็ตัดเป็นรูปใบนะคะ แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ นำคัตเติ้ลบัดที่เหลือนะคะ ตัด ออกประมาณนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นำก้านลวดมาพับเหมือนเดิม พับครึ่งค่ะ ก็เสียบเข้าไปในคัตเติ้ลบัดแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็พันด้วยฟลอรัลเทป ทำทั้งหมด 3 อันนะคะ ตัวช่วย และประกอบกันนะคะ แบบนี้ พันด้วยฟลอรัลเทปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ใส่ใบไปเลยค่ะ ใบเริ่มต้นเราจะทำใบเล็กหน่อยนะคะ นำดอกที่เราทำไว้ใส่ไปเลยนะคะ ตัวช่วยนะคะทำไว้แล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราก็ได้ดอกไม้น่ารักน่ารักจากหลอด ง่ายด้วยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ